ผมก็เหมือนมันหรือเปล่า
อยากได้ชิปแมทครับพี่ต้าพี่ไม่ต้องใช้หรอกไอ้ดองอ่ะผมขอได้ไหม
ผมก็เหมือนมันนะพี่ ผมก็ toxic นะเว้ย ยังไม่ด่าผมใช่ไหม
ไม่พี่เก็บชิปแบบให้อยู่เนาะ
อ๋อโอเคครับ เฮ้ยเอาเลย
ไม่แล้วทำไมพี่ต้าต้องพูดเพออ่ะ
ไม่ก็น้องพูดเพราะพี่ไอ้เหี้ยให้กูพูดว่าอะไรอ่ะ
อ๋อโอเค แล้วทำไมพี่ไม่พูดเพราะกับพี่ต่อบ้างอ่ะ
ให้กูแบบอย่างนี้เหรอไอ้อะ
อ๋อ
ทำไมเรียก
ขอหน่อยครับ
อย่างนี้เหรอ
สองมาตรฐานเนาะถ้าคนมันจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นเว้ย
ถูก ถูกไว้ต่อจริง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคอมเพลนอ่ะไม่เอาไม่ชอบ
ไอ้เรื่องเสี้ยมไม่คนเขาแตกแยกกันกูละชอบ
เฮ้ยมาไปยิงคนเดียวไอ้เด้อ
กูไม่อยากมองพี่ต้าเลย
แชมป์ก่อนเนาะ
อยากยิงแม่งตลอดเลย ทำไมกูมองเป็นศัตรูไอ้เหี้ย
ดูขับดูขับดูขับ
ไปบ้านดักหลังรถเดียวไหมพี่ช้า
นี่กูชอบเสียงขับไว้
พี่
พี่ต่อถ้าเขาน็อกพี่ก็ไม่ต้องชุบไง
จัดไป
แต่ผมคิดถึงคุณทีมอยู่ด้วยอ่ะ
ทำแกล้งหนึ่งเชิงทำแกล้งหนึ่งเชิง
เล่นเลยเนี่ยติดไปเอ็มอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรื่องมันสติไฟเอ็มกันจริงนะเว้ยแต่คือมันไม่เข้า TS เลยอ่ะมันเหมือนมันตายไปจากโลกนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยขับหน่อยดิไอ้
แต่คุณทีมเขาไม่เข้ามาหาเราเลยอ่ะ
ตุ้ยนุ้ยมันท้าผมมาเอาแบบ ไปโกเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล
ตามมันยิง ยิงได้ไหนอะ
ไม่รู้
คนในแซนแหลกจัดนะ
เฮ้ยมาหากูมาหากูมาหากู
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาไม่ได้ใช้ฮัลโหล ขอช่างพี่เข้ามาหน่อย
เป็นปีศาจเดินนะ
ปั๊มยาตัวหนึ่งก่อนเนอะ
ยื่นเนินสองตัว
ไอ้อินค้ำได้นะเว้ย
เอาตรงไหน
เนี่ยหน้าพี่เลย
ค้ำข้างบนอะ
สองตัวนะอย่างต่ำ
ได้เดี๋ยวจอดครับแม่ก็ได้
โคตร
ได้
เดินมาสองตัว
แฟดเฮ้ยผมแฟดไปผมเดิน
จะต้นไม้
แกงเดี๋ยวเลย
ไม่เจอว่ะครับไม่ได้ว่ะมุมปิดอ่ะ
ลองแฟนนะ
โอ้ย
พี่บนหลังคา
มันไหลต่ำเลยมันไหลต่ำเลยเนี่ยขวาต่ำเนี่ย
ขอตั้งไปนะทีเดิน
มุมปิดอ่ะ จะขับรถล่อให้
ดาวหนึ่ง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 ตายสุดอ่ะ
โอ้โหแม่งดวงโคตรแข็ง
ไอ้ดับอ่ะ
เฮ้ยมันน็อก
เอ้ยมาน้อง
ไอโฟน8 น็อกแล้ว
โปน็อก
หลบปั๊มยาแป๊บนึง
ชื่อมันได้จังวะ
เป็นเฟิร์สเยอะปะ
มีสามเองพี่มีสโมกป่ะฮัลโหลสโมกรถหน่อยดิ
ขอเฟิร์สได้ดิขอเฟิร์สได้ดิ
เฮ้ยหลังมา
เฮ้ยใครอ่ะ
เฟิร์สหมดแล้ว
แล้วกูโจ้ไง
ฮัลโหล
แต่กูไปก่อนหนึ่ง บ้านเปิดบ้านพี่
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
เจ๊กูลงหมดแล้วกูลงหมดแล้วช็อตเนี้ย รอบ้างรอบ้างรอบ้างแต่พี่ไปเอาให้แต่พี่ไปเอาให้น้อง
ไม่มีเฟิร์สปะ
ผมมี กลับละ
พี่รอให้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 
สมองให้อย่าสมองให้ลงมา
เฮ้ยอยากเล่นฮัลโหล แบริวกับเอเดอาร์พี่พวกพี่อ่ะเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะเว้ยต้องเจอหลังเว้ย
เจ็ดแม่ถ้ามันไม่ได้เล่นก็ช่างแม่งวะกูเอาสุด
เจ็บเล่าเจ็บเล่าเจ็บเล่า
โดนซ้ายยิง
ปืนเคาะไม่เล่นไงกูอะ
โหลแป๊บนึงแป๊บนึงจะน็อกจะน็อกโหล
ว่ากูไม่ไหวแล้ววะกูแทงส่วนบ้านมันนะกูแทงส่วนบ้านมันนะ
เออเอาดิ
ไอ้มาแทงส่วนบ้านพี่นะ
ปั๊มยา
ต้องอันนี้ละเป็นสถานการณ์ตั้งเวลาบุรุษแล้วฮะ
ต้องมี
หนึ่งพันแบนเดตกัน
ต้อง
ต้องมีการเสียสละเกิดขึ้นแล้วว่าแล้วตรงเนี้ย
เฮ้ยมันจะวิ่งสวนเข้าบ้านนั่นเหรอ
วิ่งสวนเข้าบ้านแล้วนะพี่ตา
เออมันวิ่งสวนเข้าบ้านแล้วนะ พี่ต่อกูโดนยิงไม่หยุดเลย
โคตรซากเลยตัวชุดพรางโคตรซากอะน้อง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
บ้านสองชั้นกระจกอะ
เป็น
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้ว
น้อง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 สองชั้นกระจกน้อง
ไป
เอ้ยไม่พี่ต่อสู้ๆพี่
เงียบไหนเงียบไหน
โอเคน้อง
หลังบ้านพี่ตา
มาเลยมาเลยมีตีใหม่มาน้อง
ตรงรถ
โอ้
น็อก
เหี้ยพี่กูจะน็อกอีกแล้วสัตว์
มีซับ
ต้น
มีซับอีก
ขอช่วยเฮ้ยเดี๋ยวเล่นให้
อิด
ขวาขวาขวาบ้านขวาบ้านขวาบ้าน
บ้านใหญ่มา
ทำไมวะไอ้เหี้ยวันนี้
โอ้โหเอ้ยมองไม่เห็นมันติดพี่
มันแบดอะไรวะเหี้ย
ผิดไปหาสมองให้พี่ต่อหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ต่อเป็นไรอะ
ไม่มียาเหี้ยออกไม่ได้
ยาหมดยาหมด
เยลลูเออาคูณแปดเออาเวล10
เวล10เฮียเลยอะ
ทำไมกูยิงมันไม่ขึ้นชื่อทีคิดวะ
โอ้โหไม่ใช่ของพี่พี่ชาย
ขึ้น
แต่ไม่ใช่ของพี่ไง
น้องมันบังมันวงมันบังอะไรอย่างงี้ก็ได้น้อง
อยู่มาถึงมาร์คสองไว้น้องชุบได้แล้วน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยพี่ต้องไป reset ยาวะ
เดี๋ยวพี่คุย ไปดิพี่กูยังได้เล่น
จอดละจอดละ
ไอ้เหี้ยน้องมันคนรักกูอะ
พี่กูยังได้เล่น
แม่งไม่เหมือนพี่กูเลยเหี้ยอยู่กับกูมานานกว่านี้ไม่ยังไม่มารับกูเลยสัสกลัวแบริวไม่ได้เล่น
ต่ออีกอันหนึ่งดิอีกล้อหนึ่งเลยพี่
กดแพ้หรือไม่ได้เล่น
พี่ต้าวิ่งฟรีพี่ต้าฮัลโหลฮัลโหลมันวิ่งฟรีมันวิ่งลงอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เวล10ได้เวล10ได้ไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรกันวะน่ะ
สมองอยู่
แต่ละคนล้วนๆแต่ละคน
สมองอยู่นี่สมองอยู่นี่
ดูเขาขับดิไอ้เหี้ย ฟรีเลยนะพี่ยิงขวาก่อนก็ได้มั้ง
เอาเหรอ ขวาอยู่ไหนอ่ะ
ใช่กราฟผมมากราฟผมมาตรงตุ้มน้ำอ่ะตุ้มกลมๆอ่ะตุ้มกลมๆอ่ะวิ่งมาวิ่งอยู่จะชิดหน้าเนินหน้าพี่อ่ะ
วิ่งมายังอ่ะ ระเบิดมาก่อนเลยแล้วกันเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ระวังนัดหน้าเจอเออนะวะใช่มันประมาณ3-4 ตัวตีโป้วะ
ไม่มันจะวิ่งอย่างนี้ไว้น้องมันจะวิ่งกลับส้มเนี่ยมันปาเนี่ยมาแล้วน่ะ
เออ นั่น
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยหัวแตกตัวนึง
สามตัวเข้าหัวด้วย
ติดหัว
โอ้ยละ airdrop อันเดียวสองตัวไอ้เหี้ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น้อง
สวย
หลังหิน
แต่หลัง airdrop ตัวท้ายแล้วปะ
ไม่น่ากู
ได้ เฮ้ยระวัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยขวา
ขวาขวาล่างขวาล่างขวาล่างน็อก
เหลือหลัง airdrop หลัง airdrop ตัวท้ายเฮ้ย เปิดมุมอีกหลัง airdrop เฮ้ยน็อกสอง เฮ้ยตายวงแล้ว
ซ้ายพี่ ซ้าย
เราเล่นเลย
ตายวงแล้วปะ
หลังต้นไม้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  หลังต้นไม้ตาย
พี่
อะไรปะ
ใครไอเบนน็อกเท่าไหร่อ่ะ
พี่รอดพี่รอดพี่รอด
ผมน็อกสองผมน็อกสอง
แล้วกูต้องชุบใครก่อนนะ ไอ้เหี้ยกูต้องเลือกแล้วสินะ
เว้ย
ต่อพี่ขอโทษว่ะน้อง
ไม่นะพี่ต่อ
ไอ้ต่อพี่ขอโทษว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทัน
ได้ชูพี่ต่อไหวให้พี่ต่อเล่นดีกว่า
เพราะกูจะเอาเอสเอาเอลซิไงล่ะเพราะกูจะเอาเอลซิไง
ไม่ใช่ ไม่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 ดูดิ ไม่ฟังกูนะยังแม่งไม่มีดวงเล่นจริงพี่ต้าใส่ชุดดิใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อนใครได้มาใส่ชุดดิใส่ชุด
วันนี้ ดวงพี่ตาเอ้ย ตัวพี่ต่อแม่งโคตรโคตรเหมือนผมอะ
ใส่ชุดด้วยวะ
คนไม่ได้เล่น
ไม่เป็นไรนะ
เขาเลยอ่ะ
ชุดยงล่างอยู่
เย้เวอร์เวล10ได้เวล10 อ่ะไหนไหนควงโชว์นี่ไหนควงโชว์ไห
ตั้งแต่ซ้อมละ
<laughs> ยังตึงอะครับ
นควงโชว์ดิ
พี่เปลี่ยนดิพี่เปลี่ยนหน้าปืนดิเปลี่ยนหน้าปืนเป็น
น้องๆ
SDMR ดิ SR เปลี่ยนเป็น SR ดิ
เย้ที่แม่งโคตรดีโอ้โหเย็นโคตรเท่อะ
เปลี่ยนคอมเพสดิ
เปลี่ยนแล้วนี่ไงก็คอมเพลแล้วนี่ไง
ปล่อยให้เปลี่ยนคอมเออนั่นแหละเออ
แต่งตัวโคตร
เฮ้ยไปตี
ถอดถุงมือออกดิ
เท่
อาจารย์ต่อเดี๋ยวไปตีอาจารย์ต่อเดี๋ยว
ยกอีก
อะไรนะน้อง
ต้องถอดหรอก
โคตรเนี่ยในเซ็ตเนี่ยโคตรอยากได้โคตรตึงอะสแวักเกอร์กับชุดเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรสวยอะ
เออ
ผมอยากได้แค่ถุงมือมาช่า
คือถ้าใครมีตัวตาย
ผมฟังผมนะ ผมไม่ซีเรียสเลยเว้ยคือเมื่อกี้ผมอะพีครอแม่งยิงแม่งไปเม็ดหนึ่งแม่งหันสวนผมหายเลยถ่ายไอ้อินดิ
ก็มันโปรไง
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอโฟน 8 พันอ่ะ
เออก็ไอโฟนไง
อ๋อก็เจอกูสวนไงแค่นั้นแหละเจอเวล10กูหน่อย คุยเก่งนักมั้งไอ้เหี้ย
สวนหน้ามึงอะมึงยิงมันฟรีไอควายมันวิ่ง
เฮ้ยเหมือนอาจารย์
ก็ดัง
มาทำ
มันก็คงบอกว่าถ้าเพื่อน
มีโค้
ถ้ากูยิงได้กูก็ยิงมึงแล้วแหละ
ใครเขาทักเฟซอะไรไม่หยุดเลยวะ พี่แบงค์เขาไปกินเบียร์
เฮ้ย
เออแล้วบอกว่านอนพี่แบงค์กูสุดจริง
แล้วบอกแล้วพี่แบงค์บอกว่าอะไรเลิกกินเหล้าแล้วไอ้เหี้ยกินเบียร์แทน
อืม กินเบียร์นั่งชิล
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เราเวล10จริงหัวจัด
เปิดจัด
เฮ้ยทักมาไม่หยุดเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกด EQ โคตรดีอะ SLR
เออ แต่ ผิวอะเอวผิวอะน้อง
<laughs> เคียอันนี้ก็คือพลังเวล 10นะ
ปุ๊บปั๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บ
เขาเรียกว่าพลังเวล10ป่ะ
แบบยิงแบบ
ไอพี่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมันบัฟจริง
เน้นๆน่ะเน้นๆน่ะ
เนี่ยหน่อย ไปฟังเสียงมีคนบอกว่าไอ้เจ้า
ไอ้เหี้ยแม่งรำคาญกูแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่ฟังเสียงเฉยไม่มีกูต่อเลยกูต่อเลย
ใช่แหละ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 
ไม่ครับน้องน้องอิดน้องน้อยใส่ไปน้อง
เออ
เออ น้องใส่ไปไม่หยุดเลย
เริ่มบอกลาแล้วไอ้เหี้ย แรกๆก็ดีนะหลังๆเริ่มบอกลาแล้ว
<laughs>
อย่างว่าแหละตอนแรกพี่ก็สำคัญนะแต่แบบว่า
โอ้ดู ดูดู
ไม่
ดูดูหลัง
พี่สำรองเรา
เออตอนนี้สำรองแล้ว
เฮ้ย เฮีย โดนยีหน้าผม
จะมาดูพี่ต้าเล่นฟิลแข่งจัดเลยอีดูดิ <laughs> ไม่ใช่ยืนเขา
เออ
เฮ้ยเฮีย
ยังเชิงอ่ะ
ไม่หรอกมันกลัวตายมันเวล10ไงเฮ้ยเบบี้โรเจอร์กูถามจริงเฮ้ยตกใจ
เบบี้ สวย
ไม่มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติพอเข้าใจได้เฮ้ย
หุ้ย
ไม่ใช่ไม่น็อกได้ไงวะ
มาแต่เป็นแรกให้หัว
บ้านมีสองตัวแล้วบ้านมาสาม
ดูพี่ต้ากูดิไออินดูพี่ต้าดิดูพี่ต้าล้อยังไม่เจาะเลยไม่กล้าเล่นจัดเลย
ไม่มันคือ คน เออไอ้ยี่เวล10อ่ะ
ดูดิ
เฮ้ยมาดิเย็ดเย็ดดีกว่าเย็ดเย็ดเย็ดโยก
เย็ดลูก
จิกหัวจัดจิกหัวจัด
โยก เจาะแล้วเจาะแล้ว
เจาะล้อดิ
เย็ด
เอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้
ไม่เอา อะไรอ่ะเฮ้ยมาดิ
อุ้ย มันปั๊มยาเจาะล้อสิ เออ
ยิงรถให้มันใกล้จะระเบิดดิเวลามัน
ไม่ดูดิพี่ต้าแม่งโคตรแบบฟิลกักวงฟิลแข่งจัดอะ
พอมันออกมา พอมันจะออกมาพอมันจะออกมาพี่ก็ยิงมันเดี๋ยวรถไม่ก็ระเบิดแล้วเว้ยพี่แต่ถ้า
ไอ้
เออพี่เดี๋ยว
มันไม่
น้องเบน
พี่ต้าพี่
ไวอ่ะ
โฟกัส mark สามหน่อยน้องเบนครับโฟกัส
หน้า เดี๋ยวพี่ต้าพี่
mark สาม
หน้าอัดคอนเทนต์เนี่ยแบบว่าเมื่อกูได้ SLR เวล10และแบริเวล10ความตั้งใจมาเต็มบัฟมา ร้อยโคตรปั่นอะ
แต่พอกูไม่มีของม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 อง
โฟกัส mark ที่อะไรวะพี่อ๋อ
มาสามมาสามน้อง
เฮ้ยซ้ายผมสี่ตัวเต็มอ่ะ คอยเล่นแล้ว
พี่ต้าคอรถให้มันใกล้ระเบิดดิ
เฮ้ยหมากบหมา
มันออกแล้วเออ
มันจะออกแล้วบอกแล้วมันจะออก
กองฟางกองฟาง กองฟางหน้าโกดังพี่เออพี่ต้ายิงฟรีอะ
เฮ้ยเฮียฮัลโหล
ไอพี่มุมพี่เปิดนะอืม
ฮัลโหลตรงนี้มาแล้วพี่ต้าฮัลโหลตรงนี้มาแล้วเหรอ
พี่รอมันจนวงก่อนก็ได้พี่แล้วพี่ค่อยยิงมันฟรี
เฮ้ยมันจะขับมันขับรถออกพี่
โอ้โห
สามตัวเลยเหรอวะ
ต้องตกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โหมันว่าเอาจริงว่าเอาจริงว่าเอาจริงอุ้ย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  นึกว่าเอาจริงไงแบบเนี้ยดูดีอย่างเน้นไอ้อิด เอาดิพี่ต้าตัวเนี้ยตัววิ่ง
กูถามจริง
อือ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 
กูถามจริง
อย่าเน้นไปเปล่าวะ
เฮ้ยข้างหน้าน้องหมดแล้วอ่ะ
ไม่หมดแล้วหมดแล้วเอ้ย
เออเบิ้ลไปเลยพี่ คือคุกกี้ไงตัวเนี้ยเบิ้ลตัวเนี้ยเบิ้ลดีเบิ้ลดีเออ
เฮ้ยเฮ้ย
สวย
เฮ้ยมีคนที่ผม
สู้ๆน้อง หลังกองสามอะมาร์คสองตัว
โอ้ยเฮียกดกูไม่หยุดเลยสัตว์ มีคนที่ผมตัวนึงแล้วก็ในบ้านเล็กตัวหนึ่งอะ เฮ้ยบ้านเล็กตัวนึง
ตีตีได้พี่ต้าเมื่อกี้เออ เป็นหนึ่ง
ตาย
อัดปะเนี่ย
ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ตาย
ตลอดตลอดตลอด
อัดปะอัดปะอัดปะ